มาต่ออีกหนึ่งคลิปครับผมคลิปยาว โอ้โห <laughs> ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบความแรงครับ มาดูช่องที่แบบออกตัว ดูเสียงดิ เอาแล้วขึ้นเกียร์กระต่ายมาแล้วตอนนี้ แม่ เอ๊ะจะไปคันนี้ดิ จาวิทพาคินทรายทอง น้องเนย่า ฝุ่นเยอะเลย มีสักการจมยังพี่เกณฑ์ มีกันไหนจมเลยยัง มาที่ใช่ไหม ดีเลยไม่ต้องไปดันอยู่ สั่งดินได้ครับ เดี๋ยวคันนี้ก็เดี๋ยวจะจบคลิปแล้วปิดท้ายนะครับ ปิดท้ายกับเจ้าฮีโน่ครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องไปทำภารกิจต่อครับ วิ่งกี่กันไหมนี่พี่เกน
10กันมาเลย
10 คัน ไป เดี๋ยวพี่เคนน่าจะไปทำทางก่อนครับ น่าจะเผื่อว่ามีตรงไหนจมครับเพราะว่า มีทางขรุขระนิดนึงครับ พี่เคนบอกว่า10 คันนะวันนี้ โอ้ไม่ใช่น้อยๆวันนี้ แต่รอบที่แล้วที่ผมมาโอ้รถน้อยมากเลย แต่ทีนี้รถเยอะเลย เต็มได้ยังเลย น่าจะเต็มแล้วตรงนี้ ไป ฮีโน่ครับคันนี้ เมกา175แรงม้า ฮีโน่ โค้งเป็นตัว S มาเลยครับตรงนี้ เป็นโค้งตัว U เลยเป็นโค้งตัว U ไม่ใช่ตัว S ตัว U เนี่ยเลี้ยวเป็นตัว U เลย เสียงอยากฟังเสียงลั่นๆนะผม ว่าลั่นไหม ฮีโน่เสียงลั่นมากทุกคนส่วนมากเลยที่ทำท่ออะ ส่วนมากฮีโน่อะ ตอนรถด้านหน้าจะไปเทตอนนี้ยังไม่มาเพราะว่าทยอยมาเยอะเลย โอเคก็ปิดท้ายคันฮีโน่ครับผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ ปิดท้ายสองคันครับ นี่มาที่บอแล้ว นี่ โอ้โห ฝุ่น ฝุ่นมันเลย ส่งท้ายครับวันนี้สองคัน นักสู้พันข้าว อุ้ย นี่คันนี้ ไปส่งท้ายครับ